กระทรวงมหาดไทยกับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ชุดวิชาประสบการณ์วิชาชีพการบริหารการปกครองท้องที่ นักศึกษาในหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์ เปิดประสบการณ์ท่องเที่ยวชุมชนวิถีใหม่ เชิงวัฒนธรรมไทยเบิ้ง บ้านโคกสลุง ลพบุรี โครงการความร่วมมือระหว่างกระทรวงมหาดไทยกับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ชุดวิชาประสบการณ์วิชาชีพการบริหารการปกครองท้องที่ นักศึกษาในหลักสูตร รัฐประศาสนศาสตร์ วิชาเอกการบริหารการปกครองท้องที่ นักศึกษารหัส หกสิบ รุ่นที่ สอง รุ่นนี้มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน และกำนันในจังหวัดลพบุรี จำนวน สี่สิบ คน โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จีระประทีป มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เป็นที่ปรึกษา ได้เลือกทำโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว เชิงวัฒนธรรมไทยเบิ้ง บ้านโคกสลุง จังหวัดลพบุรี กลุ่มชนอีกท้องถิ่นหนึ่ง ซึ่งอาศัยอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำป่าสัก ณ พิพิธภัณฑ์บ้านไทยเบิ้ง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี มีนายประทีปอ่อนสลุง ปราชญ์ชาวบ้านและเป็นนักพัฒนาชุมชน พร้อมทีมงานพิพิธภัณฑ์บ้านไทยเบิ้ง ให้การต้อนรับด้วยดอกไม้ใบเตย และน้ำสมุนไพร ที่เล่าถึงเรื่องราวผ่านบทเพลงพื้นบ้าน สิ่งที่เป็นอัตลักษณ์เด่นชัด คือการแต่งกาย ผู้หญิงนุ่งโจงกระเบน ใส่เสื้อกระโจม หรือเสื้ออีหิ้ว ผ้าขาวม้าพาดบ่า กินหมาก สะพายย่ามสีแดง ต้อนรับด้วยรอยยิ้มสดใส และสำเนียงเหน่อแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร และร่วมกันรับประทานอาหารกลางวัน เป็นอาหารพื้นบ้าน แกงขี้เหล็กแบบไทยเบิ้งใส่ขาหมูเผา ลาบปลานิลเครื่องดำ กินกับผักลืมผัว คั่วหน่อไม้ส้มหมู ตบท้ายด้วยของหวานสาคูกวนมะพร้าวอ่อน เรียนรู้ภูมิปัญญา ลงฐานเรียนรู้ชุมชนการทอผ้าขาวม้า การทอหูก หรือการทอผ้ากี่โบราณ ภูมิปัญญาเก่าแก่ของชาวไทยเบิ้ง ชาวไทยเบิ้งจะเรียกการทอผ้าว่าการทอหูก ซึ่งลักษณะของการทอหูกก็คือการใช้กี่มือแบบโบราณ เพื่อการถักทอผ้า สามารถทำได้ทั้งผ้าห่ม ผ้าขาวม้า ถุงย่าม ผ้านุ่ง ผ้าตัดเสื้อ ฐานการเรียนรู้นะครับการทำของเล่นพื้นบ้านจากใบตาล เช่น ตั๊กแตน ตั๊กกะโต่ง นก ปู ปลาตะเพียน กบ ยีราฟ เครื่องบินเป็นต้น ฐานขนมเบื้องไทยเบิ้ง ขนมพื้นบ้านโบราณหาทานยาก มีรสชาติมัน เค็ม หวานเล็กน้อยฐานพริกตะเกลือ หรือพริกกับเกลือ เครื่องจิ้มอเนกประสงค์ของชาวไทยเบิ้งบ้านโคกสลุง ประกอบไปด้วย พริกป่น กระเทียม ใบมะกรูด เกลือเม็ด และลูกกำจัด ซึ่งเป็นสมุนไพรประจำถิ่น ผลกลมขนาดใหญ่กว่าพริกไทยเล็กน้อย รสซ่า กลิ่นฉุน คล้ายมะกรูด โขลกผสมให้เข้ากันพอดี สามารถนำไปรับประทานกับผลไม้รสเปรี้ยว และใช้เป็นเครื่องแกงหลักในการประกอบอาหารถิ่นได้นานาชนิด ได้สัมผัสกับวิถีธรรมชาติไทยเบิ้งที่เรียบง่าย ชุมชนวิถีใหม่แนวคิดที่นำไปสู่เป้าหมายคือความสุข โดยการจัดการของคนในชุมชน ร่วมกันนำประโยชน์สู่ชุมชน เพื่อพัฒนาอย่างยั่งยืน นอกจากนี้นะครับ ยังได้เช็คอินวิวสวยๆ ทางรถไฟลอยน้ำที่ผนังกั้นน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ นับเป็นรูปธรรมของการสืบสาน รักษาและต่อยอด สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจของชุมชนอย่างสมดุล บนฐานทุนวัฒนธรรม ก่อเกิดความสุขร่วมของคนในชุมชน บนวิถีวัฒนธรรม